สวัสดีครับ ครับผม อ่าได้รับแล้วครับ ประมาณสิบนาทีครับ ครับ โอ้เยอะเลยเหรอพี่ ไม่น่าทันนะครับสิบนาที โอ้ผมต้องจัดมาหน้า Public Plot อีก โอเคครับ เดี๋ยวผมเร่งให้ครับ ครับพี่สวัสดีครับ โอเค เฮ้ยพี่ลูกค้าเขาจะเอาแบบ drawing print เป็น พี ดี เอฟ ด่วน สิบ นาที แต่แม่งเยอะไม่ขี้เกียจจัดหน้า layout เพื่อใช้ Public Plot อ่ะ มันมีวิธีปริ้นหน้าโมเดลเลยไหม
เฮ้ยมันมีคำสั่งปริ้นในหน้า drawing ด้วยนะ
อ่าคำสั่งปริ้นอ่า
เออใช่นายก็ไปที่เมนู Express อ่าแล้วก็ไปหมวดของ
Express
Draw
ประตู
<laughs> ไม่ต้องเอาหรอก <laughs> เออ
drawing เนี่ยนะ
drawing แล้วก็ไปที่
อ่า
batch print เห็นไหม
batch print อ่า
อ่าก็คลิกเข้าไปเลย
อ่าฮะ
โอเคจากนั้นนายก็เลือก
แปลกๆว่ะ อ่ะ เลือกเป็นบล็อก
อ่าเป็นบล็อกใช่
อ่าชื่อบล็อกเป็น title
เป็นบล็อกอ่าแล้วก็ชื่อบล็อก มา
อ่า
แล้วก็ไปเลือกที่บล็อกอันนั้นเออโอเค
อ่า
คลิกครอบไปเลย
แล้วก็คลิกขอบ
เออ
อ่า
แล้วก็ จะปริ้นเป็นอะไร
พี ดี เอฟ
อ่ะก็เลือกไปพี
เลือกเป็นพี ดี เอฟเอ
ดี เอฟ
สี่ ปริ้นขาวดำด้วย
อ่า เออแล้วก็เอาไว้ไหน
Save Location ไว้ที่ Desktop แล้วก็ New Drawing New Drawing Plot อ่า นี่ Plot โอเค แล้วก็โอเคได้เลยนะ
โอเคได้เลย
อ่ะ เดี๋ยว
ได้
ประตู เสร็จแล้วนี่พี่
เออนั่นแหละ
ไม่มี error ด้วย Plot เฮ้ย มาเป็นให้เลยนี่เจ็ดไฟล์เจ็ดแผ่น โอ้โห อันนี้ก็คือปริ้นออกหน้าโมเดลไม่ต้องจัดหน้า layout ใหม่เลย
อ่า
โอ้ดีเหมือนกันครับพี่
เรียบร้อย
โอ้โห ขอบคุณครับ
ครับ